สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน นู่น เห็นรถเอ นี่ไหม รถม้าที่เขาลากเบียร์จ้ะเนี่ย เห็นไหมถังเบียร์อยู่ข้างหลังอะนะ นั่นคือถังเบียร์จ้ะ <coughs> เขาก็ตามส่งแถวผับแถวบาร์อย่างเงี้ยแหละทุกคน นี่ ถังเบียร์ รถม้า <coughs> ถังเบียร์สมัยโบราณเป็นไม้เห็นไหม แต่ว่าไอ้แบบใหม่ก็จะเป็นแบบไอ้เนี่ย แบบเหล็กอะจ้ะทุกคน จอยก็มาไอ้นี่ทุกคนนะ มาเอาไอ้ prescription นะ หรือใบสั่งยาจ้ะ มาใส่ในกล่องให้หมอเขาเซ็นลายเซ็นให้ว่าอนุมัติให้ยาตัวที่เราต้องการใช้อะจ้ะนะ เพราะว่าจอยก็จะมียาที่ต้องใช้นะ ไม่ใช่ยาเกี่ยวกับโรครุนแรงหรอกทุกคนก็โรคธรรมดาแบบ ทุกคนแก่มาก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยจ้ะทุกคน จอยก็เอามาใส่กล่องหยอดใส่กล่อง ก็รอไปประมาณสักนู่นแหละวันศุกร์อะค่อยมาค่อยไปเอาที่ร้านขายยาทุกคน เพราะว่าใช้เวลา บางทีก็เป็นอาทิตย์นะ กว่าที่ว่าเราจะไปรับยาได้ตรงที่ร้านขายยาทุกคน เพราะว่าเอามาใส่กล่องให้หมอเขาเซ็นรับรองว่า โอเค เราสามารถใช้ต่อได้ แล้วก็รอไปประมาณ 4-5 วันก็ไปเอาที่ร้านขายยา มันก็จะตรงไปถึงนู่นเลย แล้วตอนนี้จอยก็จะไปวัดสายตาจ้ะทุกคนนะ นัดหมอวัดสายตาวันนี้ เพราะว่าตาจอยเริ่มแบบเนาะเริ่มไม่ดีแล้วเพื่อนๆได้อายุ 46 นี่สายตาแบบว่ามันมองเห็นชัดอยู่แต่ว่ามันแพ้แสงอะนะมองเห็นตัวหนังสือไกลๆได้ใกล้ๆก็โอเคอยู่นะแต่ว่ามันจะมีอาการตาแบบว่ามัวๆแล้วก็แบบว่าเวียนเวียนหัวเจ็บตาตาแพ้แสงอะเพื่อนๆจอยก็จะไปเช็คสายตานะอาจจะได้ใส่แว่นหรือเปล่า เราก็คอยดูกันนะจ๊ะทุกคนเนาะ
นั่งรอคิวจ้ะแล้วหมอก็เรียกเข้าไปวัดสายตาจ้ะทุกคน
ตรวจสายตาเสร็จแล้วนี่ก็ออกมาเพื่อนๆเอ้ยแอ๊ปเปิ้ลแอ๊ปเปิ้ลจิ๋วเยอะมากเลยเด็คักแน่นี่เยอะแยะมากมายจ้ะนี่เออปีนี้คงจะได้เก็บอยู่หรอกนี่ต้นนี้นี่นู่นนะคักทุกคนไปลองเก็บสักลูกสิอมเปรี้ยวอมหวานหรือเปล่าเนี่ยลูกนี้ยังไม่เคยกินนะพันธุ์เนี้ยพันธุ์นี้ยังไม่เคยกิน ไม่เคยกินทุกคนจะชิมกันอร่อยดี พันธุ์เนี้ยอร่อยดีอยู่เต็มเลยเห็นไหมเยอะแยะ เป็นพวงๆเลยทุกคน เป็นพวงๆเลย อร่อยอยู่ไม่ฝาดพันธุ์เนี้ย ไปทุกคนจอยจะไปลีดทุกคน ไปหาซื้อขนมจีนอยากได้ขนมจีนมากินกับไอเนี่ยทุกคน กินกับน้ำยาแกงเขียวหวานที่จอยทำน่ะ จอยก็เลยจะไปเมืองลีดจ้ะ นะ เสียเงินค่าตัดแว่นละ122ปอนด์ทุกคน ค่าตรวจสายตาค่ากรอบแล้วก็ค่าอะไรนะ ค่าแบบวัดค่าเลนอะเออ เพราะว่าสายตาจอยข้างนี้มันเปลอๆทุกคน
หมอก็บอกว่า หมอวัดสายตาบอกว่า โอ้เธออยู่มาถึงอายุ 46 นี่ ถือว่าสุดยอดแล้วจะถึงเพิ่งมาใส่แว่นเนาะบางคนนี่ก็ใส่แว่นตั้งแต่ อายุ 20 กว่าๆเขาบอกว่าเวลาเนี้ยคือแบบอายุช่วง อายุ 45 46 ขึ้นไปเนี่ย สายตาคนเรามันก็จะเปลี่ยนเขาบอกอย่างนี้จ้ะทุกคนเนาะ
ถึงลีดแล้วจ้ะทุกคน ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนฝนจะตกไหม
ที่ตลาดลีดเงียบๆวันนี้ทุกคนไม่ค่อยมีของมาขายจ้ะ มีน้อยมากจ้ะ วันนี้มันตรงกับวันอังคารด้วยสงสัยมันไม่ค่อยมี
ลูกละปอนด์ทุกคน แก้วมังกร มะละกอ รถเยอะคนเยอะทุกคน จะไปร้านจีนก่อนจ้ะนะไปร้านจีนก่อนไป ก่อนกลับมาร้านไทย ไปทุกคน ที่จะมาเอาจ้ะ ห่อละ2 ปอนด์นะทุกคนเอ้ย อีกอันหนึง จอยซื้อแค่ ห้าถุง ถุงละปอนด์99 2 ปอนด์แหละทุกคน มาม่า ไวๆห่อละ55p แต่ว่าของจอยก็ยังมีเยอะอยู่เพราะว่าพี่รัฐเอาไว้ให้เยอะอยู่ ไอ้ช้างน้อยอ่ะนะ เราจะทุกคน เครื่องแกง ต่างๆทุกคนเอ้ย
จากนั้นก็ต่อด้วยร้านไทยจ้ะทุกคน จอยจะมาซื้อพริกแกงนะพริกแกงเผ็ดอะจ้ะทุกคน เพราะว่าที่บ้านมันหมดแล้วก็จะซื้อพริกเผา แล้วก็หมูหย่อง มันไม่มีหมูหย่องทุกคน ว่าจะซื้อน้ำส้มสายชูก็ลืมมาถึงบ้านโอ้จอยน่ะเบื่อเลยเพื่อนๆเอ้ย ของก็ไม่ค่อยเยอะจ้ะวันนี้สงสัยคนเข้ามาซื้อหมดแล้วจ้ะนะ ใบตอง เขาก็จะขายเป็นโลมั้ง เขาไม่ค่อยติดราคาจ้ะนะ ต้องถามแม่ค้าเอาจ้ะ
ถึงบ้านแล้วจ้ะ ไปลีดมา ซื้อไอ้นี่มาให้พี่แอนดี้จ้ะ ไอ้ช็อกโกแลตโรลจ้ะนะ พี่แอนดี้ชอบกิน กินข้าวเสร็จเขาก็กินไอ้ตัวนี้จอยก็ซื้อมาให้พี่แอนดี้เขา <coughs> มันจะมีแบบ รสอะไรนะไส้ไม่ใช่รสมันเพื่อไส้ เออ มันจะมีไส้ไอ้นี่ไส้อะไรนะ ไอ้แจมสตรอเบอรี่แจมโรลอ่ะเพื่อนๆเออ ที่ไปวันนี้จอยจะไปหาซื้อไอ้นี่จ้ะเส้นขนมจีน อันนี้ถุงนึงเนี่ยนะก็2 ปอนด์นั่นแหละ1ปอนด์99จอยซื้อมาห้าถุงเพื่อนๆนะ จอยซื้อมาห้าถุง <coughs> ซื้อกะทิมาไว้ด้วยจ้ะ จอยเอาไว้แกงจ้ะเอาไว้แกงเอาไว้ทำขนม นี่ กะทิกล่อง อร่อยดี <coughs> ชอบกินยี่ห้อนี้ทุกคน บางคนก็บอกว่าชอบกินชาวเกาะอย่างเงี้ยจอยชอบยี่ห้อนี้มากกว่าไงนะ มันแล้วแต่คนนะทุกคนนะ เอาออกมาให้หมด วางไว้ก่อน แค่นี้ก็หมดเยอะนะทุกคนจะบอกไว้ก่อน หมดหลายอยู่ ตอนเช้าจอยก็ไป ไอ้นั่นแหละ ไปตรวจสายตานะก็ได้เสียเงิน เพราะว่าอายุ ขนาดเนี้ย หมอสายตาบอกว่าถ้าอายุประมาณ 45 46 ขึ้นไปนี่ สายตาเริ่มเปลี่ยนละนะ ครั้งแรกที่ใส่แว่นตานี่แหละ <coughs> สายตาข้างเนี้ยนะมันจะสั้นนิดนึงนะมองคือตอนอ่านเนี่ยมันจะมองไม่ค่อยเห็นแต่ไอ้ฝั่งเนี้ยคือเห็นชัด ฝั่งเนี้ยจะ ลางๆ แต่ก็ไม่ลางมากอะแต่ทุกคน ซื้อไข่เยี่ยวม้าเอามาไว้ผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้าด้วยชอบชอบกิน นี่ ซื้อมาไว้จ้ะ ยามอยากจะกินอะไรอย่างเงี้ย จะได้มี ติดบ้านไปเลย แล้วก็ซื้อหมูยอเอามาไว้ หมูยอ ประมาณ6ปอนด์กว่าจะ6ปอนด์50นะเกือบ7ปอนด์ ต่ออันนะ เอามาไว้ทำไอ้นี่จ้ะ ทำยำจ้ะเพราะว่าพี่แอนดี้ชอบกินอยู่ พี่แอนดี้ชอบกินยำหมูยออยู่ แล้วก็ได้ขนมไอ้นี่มา ขนมโมจิจ้ะ มีไส้เผือกกับไส้ถั่วแดงก็ซื้อมากินชอบกิน <coughs> ค่าตรวจนี่ประมาณว่ามาพูดถึงเรื่องตรวจตากันอีกวัดไปวัดสายตามานะ ก็ประมาณค่าวัดเนี่ยนะ ก็ประมาณ32ปอนด์ แล้วก็ค่าแว่น ค่าเลนอะนะ ค่าเลนที่ว่าจะต้องใส่อะนะ ก็ 90 กว่า ประมาณ 70 กว่า แล้วก็ไอ้ค่ากรอบอีกนะ ทั้งหมดก็รวมกันทั้งหมดแล้วอะนะ ก็ 122 ปอนด์ทุกคน แล้วก็จ่ายเงินเขาละ ไปว่าจะไปหาซื้อหมูหยองนะ ว่าจะมาทำขนมปังหน้า ข้าวตังหน้าหมูหยองอะมันไม่มี จอยก็จะทำไอ้ข้าวตังหน้าพริกเผาเอานะ ซื้อพริกเผามา แล้วก็ไปนี่ก็ขนมจีนกับไอ้นี่แหละที่จอยอยากได้เนี่ย พริกแกงเนี่ยจ้ะ ซื้อมาประมาณเจ็ดซอง เจ็ดซอง แล้วก็จะใส่ในช่องแช่แข็งเอาไว้ ส่วนนี่ก็ผงพะโล้จ้ะ อันนี้ก็ 2 ปอนด์มั้ง ประมาณนี้ แล้วก็ได้ผลไม้มาจาก market market นี่ก็มันลูกละปอนด์จ้ะเนี่ย นะ จะซื้อมาห้าลูก แก้วมังกร ลูกเล็กๆ ลูกละปอนด์ ลูกนี้ 44 บาทบ้านเรา โอเคอยู่ โอเคอยู่เนาะ อยู่เมืองนอก มารอกินที่เมืองไทยไม่ได้หรอกเพื่อนๆ ไม่รู้ชาติไหนจะได้ไปเมืองไทย ก็จะกินโมจิจ้ะ เพื่อนๆถามว่าไม่อยากมาเมืองไทย อยากไปอยู่จ้ะ อยากไป อยากไปทุกปีแหละ แต่ว่านะ เรื่องเงินนี่แหละจ้ะทุกคน ค่าใช้จ่ายเยอะ นี่โมจิ อันนี้ไส้เผือกจ้ะ <coughs> โอเคอยู่ หอม มันหอมเผือก จ้ะทุกคน ก็ได้มาประมาณนี้จ้ะ ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยจ้า ขอบคุณค่ะ บาย